ห้ามพลาดวันนี้กับศึกสุดเร้าใจที่แฟนกีฬาชาวไทยตั้งตารอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนต้องโคจรมาพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในการแข่งขันเอเชียนยูธเกม ซึ่งถือเป็นแมตช์สำคัญที่อาจเป็นตัวชี้วัดเส้นทางการเข้ารอบลึกและความหวังของคนทั้งประเทศในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกีฬาวอลเลย์บอลไทย โดยเฉพาะในรุ่นเยาวชนที่กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งไทยและนานาชาติ ความมันความกดดันและความคาดหวังทั้งหมดกำลังจะรวมตัวกันในสนามเดียว วันนี้จึงเปรียบเสมือนการทดสอบหัวใจและศักยภาพของนักตบลูกยางดาวรุ่งของไทยอย่างแท้จริง ทันทีที่มีการประกาศโปรแกรมการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย กระแสโซเชียลก็ร้อนระอุขึ้นทันที แฟนวอลเลย์บอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แมตช์นี้พลาดไม่ได้ เพราะนอกจากจะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้ว ทีมชาติอินโดนีเซียถือเป็นคู่แข่งที่มีพัฒนาการย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และยกระดับทีมเยาวชนของตนเองจนกลายเป็นทีมที่มีรูปแบบการเล่นที่น่ากลัว ความเร็วความสูงและพลังการโจมตีของผู้เล่นอินโดนีเซียเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายชาติในเอเชียต้องเจอสถานการณ์ลำบากเมื่อดวลกันในสนาม ขณะเดียวกันทีมสาวไทยก็เปรียบเสมือนม้ามืดที่พร้อมจะระเบิดฟอร์มให้โลกเห็นอีกครั้ง เช่นเดียวกับที่ทีมรุ่นพี่เคยทำได้จนสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก แฟนกีฬาชาวไทยให้ความสนใจอย่างมากกว่า ใครจะเป็นตัวจริงในเกมนี้ใครจะเป็นตัวตบทำแต้ม และใครจะเป็นหัวใจสำคัญของทีมในการนำพาเด็กไทยคว้าชัยเหนือคู่แข่งจากอาเซียนร่วมภูมิภาค การเติบโตของนักตบดาวรุ่งไทยในยุคนี้ถือว่ามีคุณภาพสูง ทั้งทักษะเทคนิคเชิงบอลไหวพริบรวมถึงการกล้าเล่นในสถานการณ์คับขันที่แสดงให้เห็นถึงอนาคตอันสดใสของวงการวอลเลย์บอลไทย ความสามารถในการประสานงานเป็นทีม การปรับระบบรับส่งบอลให้เข้าที่ และรูปแบบการรุกที่พลิกแพลงได้หลากหลาย คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆมีความหวังว่าทีมไทยมีศักยภาพมากพอที่จะผ่านด่านหินนี้ไปได้ เกมระหว่างไทยกับอินโดนีเซียในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเจอกันแบบธรรมดา แต่ยังเป็นการดวลเชิงแท็กติกของโค้ชทั้งสองทีม การอ่านเกม การแก้เกม การเปลี่ยนผู้เล่นอย่างเหมาะสมในจังหวะที่กดดัน หรือการขอเวลานอกเพื่อหยุดโมเมนตัมของคู่แข่ง จะเป็นส่วนสำคัญที่ตัดสินผลแพ้ชนะได้อย่างชัดเจน อินโดนีเซียขึ้นชื่อเรื่องการเสิร์ฟกดดันใส่ตัวรับของคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ไทยเปิดบอลแรกได้ไม่ดี ขณะที่ไทยมีจุดเด่นเรื่องเกมรับเหนียวแน่นและลูกเล่นหลากหลายริมเสา หากลูกแรกของไทยเข้าที่เกมรุกจะไหลลื่นและสร้างความปั่นป่วนให้เกมบล็อกของอินโดได้ทันที บรรยากาศในหมู่แฟนกีฬาไทยตอนนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้น หลายคนตั้งนาฬิการอเวลาเตรียมนั่งจอรอเชียร์ หลายเพจวอลเลย์บอลบนโซเชียลต่างออกมาประกาศช่องทางเชียร์แบบเกาะติด มีการจัดทำภาพโปรโมทสถิติสรุปความพร้อมของนักกีฬาและคอนเทนต์วิเคราะห์เกมเพื่อให้แฟนๆได้อินสุดขีดก่อนเกมเริ่มเสียงเชียร์จากคนไทยไม่ว่าจะในประเทศ หรือต่างประเทศเองก็พร้อมส่งกำลังใจให้เหล่านักตบเยาวชนของไทยอย่างท่วมท้น การได้เห็นชื่อประเทศไทยบนเวทีแข่งขันระดับนานาชาติเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยภูมิใจอยู่เสมอ และทีมเยาวชนก็เป็นความหวังในการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จเพื่อส่งต่อไปยังรุ่นใหญ่ในอนาคต ผู้คนมากมายกำลังตั้งคำถามว่าครั้งนี้ทีมไทยจะสามารถคว้าชัยได้หรือไม่ และโอกาสเข้ารอบต่อไปจะเป็นอย่างไร หากวิเคราะห์ตามรูปเกมที่ผ่านมา ไทยจัดอยู่ในกลุ่มทีมที่มีระบบดี มีความมั่นใจและเล่นเป็นทีมมากขึ้นเรื่อยๆ ความมั่นใจของผู้เล่นถือเป็นกุญแจสำคัญในเกมแบบทัวร์นาเมนต์ หากเริ่มต้นได้ดีและคว้าเซตแรกได้สำเร็จ โมเมนตัมจะอยู่กับไทยทันทีแต่หากโดนนำในช่วงต้นเกมความกดดันอาจถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ซึ่งนี่คือบททดสอบสำคัญของใจนักสู้เยาวชนไทย ในส่วนของนักกีฬาที่น่าจับตามอง ฝั่งไทยมีผู้เล่นหลายคนที่โชว์ฟอร์มมาดีอย่างสม่ำเสมอในเกมก่อนหน้า ทั้งตำแหน่งเซตเตอร์ที่เป็นคนกำหนดจังหวะเกม ตำแหน่งหัวเสาที่ต้องมีทั้งการรุก การรับและการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี รวมถึงบล็อกกลางที่มีความสูงและการอ่านเกมคู่แข่งที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่อาจเป็นตัวแปรสำคัญคือความนิ่งของผู้เล่นในตำแหน่งลิเบโรซึ่งต้องรับมือกับลูกเสิร์ฟอันหนักหน่วงของอินโดนีเซีย หากลิเบโรสามารถคุมเกมรับได้และถอดพิษลูกเสิร์ฟของอินโดได้สำเร็จ ไทยจะได้เปรียบมากขึ้นทันที อินโดนีเซียมีผู้เล่นที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลัง โดยเฉพาะตำแหน่งหัวเสาที่สามารถเข้าทำแบบเต็มแรงจากแดนหลังได้อย่างต่อเนื่อง ความเร็วของบอลและความสูงของผู้เล่นบางรายยังคงเป็นอาวุธสำคัญของอินโดมาทุกยุคทุกสมัย นอกจากนี้ยังมีเกมบล็อกที่แน่นและไล่บอลเก็บบอลสองได้ดี ซึ่งหากไทยแก้เกมรุกไม่ขาดอาจทำให้การทำแต้มยากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองว่าเป็นจุดอ่อนของอินโดคือการรักษามาตรฐานของฟอร์มการเล่น หากต้องเจอเกมยืดเยื้อยาวหลายเซต อินโดมักมีจังหวะหลุดและเกิดความผิดพลาดเอง ในโลกออนไลน์แฟนวอลเลย์บอลไทยต่างออกมาให้กำลังใจเด็กไทยอย่างอบอุ่น บางคนถึงขั้นทำโปสเตอร์ส่งแรงใจ บางแฟนคลับทำคลิป support ใน TikTok และแพลตฟอร์มต่างๆ มีการติดแฮชแท็กเชียร์กันอย่างคึกคัก เพื่อให้กระแสของทีมชาติไทยดังขึ้นและเป็นที่รับรู้ในวงกว้าง ความสามัคคีและพลังของแฟนกีฬาคือสิ่งที่ทำให้ทุกแมตช์ของทีมไทยไม่ว่าจะรุ่นใดก็ตาม มีความหมายมากกว่าเกมกีฬาแต่คือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ นอกจากความสนุกและความดุเดือดในสนามแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆให้ความสำคัญคือช่องทางการถ่ายทอดสด เพื่อไม่ให้พลาดทุกลูกตบทุกคะแนนและทุกจังหวะลุ้นจนหัวใจเต้นแรง การได้ชมเกมมสดคือสิ่งที่ทำให้แฟนกีฬาได้อรรถรสมากที่สุด หลายช่องทางมีการเตรียมลิงก์ถ่ายทอดสดทั้งแบบทางการและผ่านออนไลน์ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกไม่ว่าจะดูผ่านมือถือ ทีวี หรือแท็บเล็ตทำให้กระแสการชมพร้อมกันทั่วประเทศเป็นเรื่องง่าย และยังสร้างความรู้สึกเหมือนได้ไปร่วมเชียร์ถึงขอบสนามจริงๆ ความคาดหวังของแฟนกีฬาไทยในครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่ผลแพ้ชนะเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงการได้เห็นการเติบโตของนักตบเยาวชนไทย การได้เห็นความมุ่งมั่นความกระหายชัยชนะและหัวใจนักสู้ของพวกเขาคือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยจำนวนมาก โดยเฉพาะเยาวชนไทยที่ใฝ่ฝันอยากเดินตามเส้นทางนี้ในอนาคต นักกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนเหล่านี้เปรียบเสมือนแบบอย่างของความฝันที่เป็นจริงได้ผ่านการฝึกฝนหนัก การมีวินัยความพยายามและความสู้ไม่ถอย ทุกคนต่างรอคอยช่วงเวลาที่นักตบไทยจะลงสนามพร้อมธงชาติไทยบนหน้าอก ช่วงเวลาที่เสียงเพลงชาติไทยจะดังขึ้นในสนาม และช่วงเวลาที่ผู้เล่นทุกคนจะสบตากันก่อนเริ่มแมตช์เพื่อย้ำเตือนถึงภารกิจสำคัญที่ต้องทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ความรู้สึกนี้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังสะกดใจคนไทยได้เหมือนเดิม ศึกวันนี้จึงเป็นมากกว่าเกมการแข่งขัน แต่คือบทพิสูจน์ของความทุ่มเทความก้าวหน้าของวงการกีฬาไทยและความเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยทั้งประเทศ ทุกสายตากำลังจับจ้องว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมั่นใจเหมือนกันคือ นักกีฬาเยาวชนของไทยจะลงสนามด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินวัย พร้อมทุ่มเททุกแต้มเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นทุกวินาทีในสนามจะเต็มไปด้วยดราม่าและความลุ้นระทึก และไม่ว่าเกมจะจบลงอย่างไรความภูมิใจของคนไทยจะไม่ลดลงแม้แต่น้อย เพราะการได้เห็นเด็กไทยสู้ด้วยหัวใจและศักยภาพเต็มร้อยคือชัยชนะของหัวใจแฟนกีฬาชาวไทยอยู่แล้ว เตรียมเสียงเชียร์ของคุณให้พร้อม เปิดใจรับความมันและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของวอลเลย์บอลไทยไปพร้อมกันคืนนี้ เชียร์ไทยให้ดังที่สุดและอย่าลืมติดตามชมการถ่ายทอดสด เพื่อให้พลังใจจากแฟนๆส่งตรงถึงนักกีฬาไทยในสนามแบบพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ ศึกนี้ไม่มีคำว่าธรรมดาเพราะนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของชาติไทย ห้ามพลาดเด็ดขาด